Behind the Song ของเพลงเก่งแต่ลับหลัง
พูดดังๆให้ชัดหน่อยเก่งตรงนี้
พันเป็นคนไทย
ตื่นเต้นเอาจริงแอบเก่งๆอยู่ใส่ใจนะฮะ
เข้าฉากกันค่ะทุกคน
ไปค่ะทุกคน
ตาของฉันหน่อยบอกตรงนี้ให้ฟังหน่อยว่าชอบฉัน
ไม่มีทางอื่นให้เดินนอกจากทางที่ปังนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Behind the Song ของเพลงเก่งแต่ลับหลัง วอร์มก่อน
พูดดังๆให้ชัดหน่อยเก่งตรงนี้ให้ดูหน่อยอยากจะรู้จากเธอจริงๆว่าจะพูดออกมายังไงช่วยมองตาของฉันหน่อย ฉันยืนอยู่ตรงนี้ละ พูดมาเลย ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายเก่งแต่ลับหลังหรือยังไงอยู่ตรงนี้ละ พูดได้
มาสู่วันอัดวันที่2ค่ะ ตอนนี้ก็ส่งเจ้าพัน
ใช่ป่ะพี่
เข้าไปอัด ตอนนี้พันก็กำลังวอร์มอยู่นะ
พูดดังๆให้ชัดหน่อยอย่าบอกลับหลังฉันเลยเธอ เพราะแบบนั้นก็เรียกว่าความลับความลับแค่ความลับความลับเตือนฉันเราว่าเธอบอกว่าฉันน่ะน่ารักและจะไม่ปานนี้ยังไม่มาจากมาจากฮูมาจากมาจากกัน
ส้มหรือว่าส้มต้องอัดใหม่
ว้ายจริงเหรอ
พูดออกมาให้หมดช่วยพูดให้เคลียร์ให้หมด
เพราะว่าเหมือน energy มันมา
เรื่องจบลงไป พูดออกมา
เนี่ยอาจจะ soft ลงมาหน่อยอาจจะต้องให้ energy มัน continue กันอะไรเงี้ย
ได้
แต่ว่า
สวยเลย
ช่วยพูดออกมาให้หมด
สรุปส้มมารีเลยต้องไปอัดใหม่นะคะ เพราะว่า energy ไม่ต่อกับน้อง
โถ
ทำไว้ดีดูสิ น้องทำดี
ตายแล้ว ไม่พี่คือด้วยความที่เพลงมันแดดแดกไง
เพลงมันแดดแด่ว่าฉันเลือกเธอมาว่าเธอแดดแด่แล้วแหละ ถูกต้อง ไป
ไปลองดู
ลุย มันถูกต้อง มันถูกต้อง
เย้
แกอัดเร็วกว่าฉันอีกอะ
ไม่ก็ของหนูมันไม่ได้อยู่แล้วพี่ส้ม
เก่งค่ะ ฝากน้องแดดแด่ของเราด้วยนะคะ
ชื่ออะไรนะคะพี่ส้มน้อง
แดดแด่
แดดแดชื่อใหม่นะคะสวัสดีค่ะน้องแดดแดเองค่ะ
น้องแดดแด่ของฉันน่ารักที่สุด
หนูอยากรู้มากว่าตอนเนี้ย MV จะเป็นยังไง
ฉันก็ยังไม่รู้เลยค่ะ
ตื่นเต้นน่ะ
ตื่นเต้นด้วยเหมือนกันค่ะ อยากรู้ว่าจะเป็นยังไง
เจอค่ะทุกคน
วันนี้วัน fitting แล้วนะคะ fitting วันนี้ถ่ายพรุ่งนี้ สุดยอดไปเลย
ทำได้ทำได้
มีทั้งหมดกี่ชุด
สามสี่สามชุดประมาณ
สามสี่
แล้วก็พันอยู่ในห้องแต่งตัว ห้องแต่งตัวที่แบบว่าเต็นท์แต่งตัว
อ่า
อยู่ในเต็นท์
นี่เดี๋ยวดูพันนะ
ได้ให้ชัดหน่อยเก่งตรงนี้ให้ดูหน่อยอยากจะรู้จากเธอจริง
เฮ้ยเราอายุเท่ากัน
ทุก
เพื่อนพัน
ชุดที่หนึ่งเช็ค
เช็คค่ะ
ไปต่อค่ะ
ไปค่ะ
ความรักเก็บไว้คนเดียวไม่เรียกความรักเพราะแบบนั้นเขาเรียกว่าความลับความลับ yeah ความลับความลับ เตือนฉันเราว่าเธอบอกว่าฉันน่ะน่ารักและจะไม่ปณี
และสุดท้ายของวันนี้ เน้นไปที่แบรนด์ไทยนะคะเมื่อกี้ก็มี
อืม
Gentle Woman นี่มี La Boutique and Pony Store นะแบรนด์ไทย Fitting เสร็จแล้วค่ะ
เย้
ก็ได้เวลาไปถ่าย MV ซึ่งอีกไม่ถึง 24 ชั่วโมงต้องกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะ
ใช่แล้ว
ใช่ฮะ เจอกันมาถ่าย MV นะฮะ
เจอกันค่ะ
ต้อนรับสู่เบื้องหลัง MV เก่งแต่ ลับหลังนะคะ ดูเหมือนมี energy แต่ตื่นตี 5นะคะ ชีวิตนะคะ
เออ
สู้ไปทั้งวันนะคะ มาแค่ซีนแรกก็เกิดปัญหาแล้วนะคะนั่นก็คือจริงๆก็ต้องถ่ายข้างสระน้ำนะฝนตกซูซ่ามากนะคะ
ยังไง
แล้วก็พยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้ตกทั้งวัน ก็เลย ไม่รู้ชะตาชีวิตว่าซีนนั้นจะเป็นยังไงนะ แต่ว่าก็เดี๋ยวตอนนี้เราเก็บหลายซีนไว้เผื่อๆก่อน
ถูก
ความรักเก็บไว้คนเดียวไม่เรียกความรักเพราะแบบนั้นเขาเรียกว่าความลับความลับ yeah ความลับ
ผ่านแหละ
ผ่านแล้วฝนหยุดยัง
อยาก
ตอนทำไมไม่หยุด
ระหว่างนี้พาไปเจอเพื่อนสาวได้ไหมคะ
พาไปเจอเพื่อนสาว เพื่อนสาวเพื่อนสาวเป็นไงบ้างคะเพื่อนสาว
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว มาเป็นสาวแบบว่าสองแกลก
พาสังเกต
ค่ะสองแกลกตื่นยังคะ
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว เราจะยังไม่ใช้ energy กันเยอะในตอนเช้านะคะ เดี๋ยวหมดนะคะ
เพราะวันนี้ยาวไง
ใช่แล้ว
เพื่อนส้มถ่ายเสร็จแล้วเหรอคะ
เพื่อนส้มถ่ายเสร็จแล้วหนึ่งซีนเป็นซีนเผื่อๆฝนตกค่ะ
อ๋อ เพราะว่าฝน ไม่มีคนปักตะไคร้ค่ะ
เศร้าค่ะ
เศร้าเลย
เศร้าเลยค่ะ ผู้กำกับก็คือบอกว่าสวดมนต์ไปแล้ว 19 จบ แต่เขาบอกว่าแต่วันนี้อากาศสงสัยจะช่วยไม่ได้ โอ้เหมือนแบบพายุเข้า
มันคืนตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไงมันตกมาตั้งแต่เมื่อคืน
แล้วก็สวดอีกเท่าหนึ่ง
ก็เลยบอกว่านี่ไม่งั้นเราต้องเรียกทีมงานทุกคนมาเขามีไมค์ใช่ไหมว่าตามกันนะคะ 19 จบไปด้วยกันทั้งกองอาจจะช่วยได้ แรงอธิษฐานอาจจะช่วยได้นะ
บางทีพระเจ้าจะไม่ได้ยินไงคนเดียวมันเบา
ใช่มันเบาไป And action เพลงมา เปลี่ยนเปลี่ยน สวย
ความรักเก็บไว้คนเดียวไม่เรียกความรักเพราะแบบนั้นเขาเรียกว่าความลับความลับ yeah ความลับความลับ
มันเริ่มหยุดแล้วนะแต่อันไม่น่ามีแดดอะเต็มที่คือแค่ไม่มีน้ำแต่ว่าแดดก็คงไม่ออกแต่ว่าเรามีแดดเรามีแสงแดดที่ปลอมที่เราทำธรรมดาทุกครั้งที่หันไปทางนี้คิดว่าอุ้ยแดดออกแล้วอ๋อผิด
ใช่ ไม่ใช่ไฟ
ไฟ นี่คือวงการบันเทิงนะคะไม่มีกล้ามแล้วอะเสียใจจัง
ใครก็ห้ามตามเพราะ
กล้ามหายไปหมดแล้ว
หรือแม้แต่
แพลงเอาได้ปะ
จะทำเหรอ
นี่ไงก็แค่แพลง
โอ้ ตัวแม่เกินปะ
1 2 3
เดี๋ยวนางสงกรานต์ประทับแล้ว
แล้วกล้ามฉันจะขึ้นไหมอะขึ้นภายใน5 นาทีนี้ไหม
ไม่ได้อ่ะมัน
นี่เดี๋ยวรีทัชเอา
เป็นอย่างนี้
สู้ต่อไป
นี่ทุกคนเงียบมากเลยอะ ไปดีกว่า
ความรักเก็บไว้คนเดียวไม่เรียก
ข้างล่างนี้สวยมากสวย น่ารักชิบหายน่ารักมากเลยอ่ะไอ้บ้า
อ่ะ
ไอ้บ้า
จะฟังจากปากคนเหนือละไม่ได้ยินจากใครคนเหนือละมาช่วยพูดตรงนี้ได้ไหม
ไอ้บ้าน่ารักมากเลย น่ารักเกิน น่ารักเกินอ่ะ แอบชอบเลย
ช่วยตะโกนดังๆว่าเธอนั้นรู้สึกยังไงได้ไหม ได้ไหม
ไม่ก็คือความจริงแล้วอ่ะอันเนี้ยเป็นแบบหนึ่งในบ้านพักเล็กๆของหนู ใช่แล้วแบบ
บ้านพักตากอากาศ
เอาน้องเชอรี่เมื่อกี้ที่เห่าชื่อเชอรี่มาเล่นที่นี่แล้วก็เห็นว่าจะถ่าย MV ก็เลยแบบได้เชอรี่เห่าอีกแล้ว เชอรี่
อย่างหนึ่งที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้นะคะพันเป็นคนไทย
มีของโปรดแนะนำไหมคะ
ของโปรดก็จะเป็นพวกแบบ peanut butter อะไรเงี้ยแต่ของที่อร่อยที่สุดคือหนูค่ะ
วาย
ได้
อันนี้ได้เลย
มันคนไทยใส่อีกแล้วค่ะมันคนไทยใส่อีกแล้ว
ความลับความลับ yeah ความลับความลับ เตือนฉันเราว่าเธอบอกว่าฉันน่ะน่ารักและจะไม่ปานนี้ยังไม่มาจากมาจากฮูมาจากมาจาก yeah
เพลงนี้แต่งโดยแบนด์มิกซี่และเราก็แต่งเติมเข้าไปด้วยมีอยู่วันหนึ่งเราก็อยากได้เพลงซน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 หักมุมหักมุมแล้วก็ณช่วงที่คุยกันก็คือเป็นช่วงที่แบบว่าฟ้ารักพ่อดังมากแล้วก็เลยแบบว่าชอบภาษา คุณมิกซ์แบนด์มิกซี่มากๆก็เลยแบบเอ้ยติดต่อไปโอ้ยพี่มิกอยากให้แต่งเพลงให้จังเลยเนื้อหาแบบอยากได้ประมาณนี้อะไรเงี้ยเขาก็แต่งมาแล้วก็เหมือนเว้นเหมือนแต่งยังไม่ครบเพลงอะนะก็เลยเราก็เลยเติม verse 2เข้าไปนะคะก็เลยออกมาเป็นเพลงเก่งแต่ลับหลังเขาเป็นคนคิดชื่อเพลงให้ด้วยนะแบบแซ่บมาก
ชื่อเพลงมันจึ้ง
ชื่อเพลงมันจึ้งแล้วก็เนื้อเพลงมันก็ แล้วไปทำดนตรีให้มันแบบ ลึกกว่าลึกกว่านิดนึงเลยมันจะได้ดู contrast กันกับเนื้อเพลงเพราะไม่งั้นมันจะดูแบบมันจะดู fierce เกินมันจะเกินเราปกติเราเป็นคนไม่ fierce ไง
ทำไมถึงนึกถึงน้องพันธุ์
ทำไมคิดถึงน้องพันธุ์เพราะว่านางเป็นเด็กแด่ ไม่คือปกติอะก็จะแบบว่าเป็นคนเล่น TikTok เอยอะไรเอยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ชอบ character น้องพันธุ์ที่แฟนคลับถ่ายมาเวลาที่แบบถ่ายไปปุ๊บแล้วแบบสมมติพันธุ์ตอนแรกก็ทำหน้าปกติแล้วพอเจอแฟนคลับตัวเองก็ชอบทำแบบอย่างเงี้ยนึกว่าเราแบบชอบจริตเด็กคนนี้ก็รู้สึกว่าเพลงนี้เข้ากับน้องเพราะว่าพันธุ์ก็เป็นคนที่แบบ หน้า fierce หน้าเก๋อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอ่ะได้แต่จริงๆแล้วแบบพันธุ์น่ารักมากอะไรเงี้ย
สุดยอด
ไม่มีทางอื่นแล้วให้เดินอะไม่มีทางอื่นให้เดินนอกจากทางที่ปังนะคะ
แน่นอน ตั้งแต่ถ่ายมา
ทำไมคะ
พระเอกยังไม่มาเลยอะ
จริงๆอะพระเอกอะอยู่แถวนี้แหละ
แต่แค่เรายังไม่ได้ถ่ายเขา
ถ้าเรายังไม่เจอยังไม่ถ่ายกับเขาก็เลยยังไม่แนะนำให้รู้จักอ่ะเดี๋ยวแบบว่าคนดูเขาจะรอพาไปเจอพระเอกก็ได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องฮาร์ทกับจินวุคบัสนะคะ
อุ้ยมีติดกิฟด้วยเหรอ
อ๋อยังทำ
อ๋อไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ศัพท์เกาหลีอ่ะสอนมาหนึ่งคำเก่งแต่ลับหลัง
มาเป็นประโยค
เยซอเอาจริงผมไม่รู้นะ
เยซอ
ใครรู้คอมเมนต์นะคะ
มาอยู่ไทยนานเกิน
รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
ต่อไปเป็นซีนแรกที่จะได้ถ่ายเลยแล้วก็ตื่นเต้นเอาจริงแอบเก่งๆอยู่ตอนนี้
เก่งมากครับเพราะว่าปกติบัสจะมี 12 และถ้าถ่าย 12 คนมันแบบแบ่งหน้าที่มันไม่ได้แบบถ่ายอะไรแบบเยอะ
อ๋อ อายุเท่าไหร่นะ
03
04
04เหมือนกัน
อ๋อเหรอโยบร
ไม่คุยกับใครแล้วล่ะ
นี่ศูนย์เลยคะศูนย์เลยคะ
02แล้วกัน
หมายถึงเลขท้าย
ได้อยู่
แต่เดี๋ยวเราไปเข้าฉากกันค่ะทุกคน
ไปค่ะทุกคน
Yeah.
โอ้ แอบยิ้มได้นะ
เลยครับ
ของฉันหน่อยบอกตรงนี้ให้ฟังหน่อยว่าชอบฉัน อย่าบอกลับหลังฉันเลยเธอ
เฮ้ย
ทำอะไรกันนะ
แอบ train ค่ะ train เต้น อาย ไม่ต้องหุงแล้วแหละ I don't
ไม่ร้อน
อันนี้แหละยาก มาไม่ กลางมือ
คุณเยส้มชองแล้ว
กูชอบแล้ว
มาเธอบอกมาเดี๋ยวนี้นะอยู่
โอเค
ยากมากเลยอ่ะ นี่สินะคือการเป็น 4EVE การเป็น
สู้
4EVE อย่างนี้หรอมันยากมากเลยอ่ะ
ไม่ยาก
ยาก
เริ่มมา
จำไม่ได้เลย
You tell me
วะ
เราเรื่องมาไม่ชัดเจน situation I don't เปิดนี้นะอยู่
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยอะไร เมื่อกี้เต้นยับเลย
เมื่อกี้นี่ใคร
ยืนอึ้งอยู่ค่ะยืนอึ้งอยู่ค่ะ
ก็จะไปแค่ขวาซ้ายขวาแค่นั้นเลยค่ะ ถูกต้อง
หรอ
ไปแล้ว
พักที่บ้านเจอแน่เจอพักที่บ้านแน่
มันไม่ได้ยากนะทุกคนความจริงแล้วมันแค่แบบ
แต่มันต้องการคนบอกอย่างนี้ไง
ใช่ มันแค่ขวาซ้ายขวาแค่นี้เลยแล้วแบบสะโพกเรามันจะไปธรรมชาติเลย
Hot too hot, hot, shaking my hips too hot, 'cause I'm hot too hot, hot ทุกวินาที too hot.
พระเอกตัวจริงที่แบบจะเปิดเผยตอนจบเรื่องนะฮะ
จบเพลง
ใช่ ซึ่งผมอ่ะเป็นพระเอกที่แบบว่าไม่สนใจอะไรเงี้ยฮะก็
แอคแอค
ใช่ครับซึ่งชีวิตประจำผมไม่ได้เป็นอย่างนี้ขนาดนั้น
อ๋อ
ผมแบบใส่ใจนะฮะ แต่ว่าวันนี้ก็ต้องมาเป็นร่างแบบหญิงๆก็เป็นพี่คิมอยากรู้เฉยๆอยากรู้เฉยๆ
เอาแล้ว
เอ้ยไม่ก็เมื่อกี้เราก็บอกอายุเราไปแล้ว23พูดจาก
น้องโกหกปะเนี่ย
ใจ
เราเด็กมันอยู่เป็นค่ะ เด็กมันอยู่เป็น
25สุดๆละ
ไม่เฉลยได้ป่ะไม่อยากเฉลยเลย32
32ครับ
32ค่ะ
พี่อาร์ตเท่าไหร่
21
21
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด เพราะว่าวันนี้เราอายุเท่ากันค่ะวันนี้เราอายุ
อ๋อโอเคเราในซีน
วันนี้เราอายุเท่ากัน
ก็พี่ส้มดูเด็กมาก
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
แต่จริงครับ
พี่ plan ไว้ว่าจะอย่างนั้นแหละพี่จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ
เลยเหรอ
คนแก่ร้อนเลยน้องถามอายุร้อนเลย
ได้ให้ชัดหน่อยเก่งตรงนี้ให้ดูหน่อยอยากจะรู้จากเธอจริงๆว่าจะพูดออกมายังไงมองตาของฉันหน่อยบอกตรงนี้ให้ฟังได้ว่าชอบฉันอย่าบอกลับหลังฉันเลยเธอ No
จะบอกว่าน้องพันธุ์เป็นคนคิดลายปั๊บแบบรับปั๊บปาด้วยนะ
เก่งว่ะ
น้องพันธุ์คิดในห้องอัดอยู่ดีน้องก็ร้องขึ้นมา แล้วจินนี่พักผู้เป็นคนคุมร้องก็เลยบอกว่าเฮ้ยดีเอาเลยก็เลยมีปั๊บปะดับปั๊บปาอยู่ในเพลงตอนแรกไม่มีอันนี้คือ เรียกว่าพก เรียกว่าอะไรนี่เรียกว่าเสพแล้ว
วาย
เฮ้ยกินเปิดตรงนี้ได้กินถึงนี่อะไรครับเนี่ยเปลี่ยนชุดยัง
ยังครับเดี๋ยวเราไปถ่ายที่สระน้ำครับพี่ส้ม
โอเค สระน้ำที่ฉันไปผ่านดีใจอ่ะ
พูดดังๆให้ชัดหน่อยเก่งตรงนี้ให้ดูหน่อยอยากจะรู้จากเธอจริงๆว่าจะพูดออกมายังไงมองตาของฉันหน่อยบอกตรงนี้ให้ฟัง จริงว่าจะพูดออกมายังไงมองตาของฉันหน่อยบอกตรงนี้ให้ฟังหน่อยว่าชอบฉันอย่าบอกแล้ว
ฉันยินว้าว
ไม่ต้องอายเก่งแต่ลับหลังหรือยังไง
ก็ในที่สุดเราก็ได้มาสานฝัน Fabulous ให้ฉันแล้ว แต่ว่าผิดชุดนะ เพราะว่าแบบกลายเป็นว่าเราร้องซิงค์อีกชุดหนึ่งไปแล้ว
ใช่
ก็เลยต้องแบบสลับเอาชุดเนี้ยมาร้องตรงนี้แทนแล้วก็เลย ร้อนมาก
ก็เข้าอากาศอยู่นะ
โอ้โห งงเลยแม่
summer สามชั้น
งงมากร้อนมากนะ
ละไม่ได้ยินจากใครคนหนึ่งละมาช่วยพูดตรงนี้ได้ไหม พูดดังๆให้ชัดหน่อยเก่งตรงนี้ให้ดูหน่อยอยากจะ
นี่แหละนี่แหละ
ถ้าเก็บไว้ไม่เรียกว่าความรักมันเรียกว่าอะไรครับ
เขาเรียกว่าความลับ
ฮันแน่
ความรักจะเกิดมันต้องไปบอกอีกคนนึงนะถ้าไม่บอกความรักไม่เกิด ความรักมันแบบต้องเกิดสองคนหนึ่งคนเขาเรียกความลับ
ถูกแต่ว่าบางทีเธอบอกไปปุ๊บกลายเป็น
แล้วยังไงมันยังไง
รักเขาข้างเดียว
จบเพลงหน้า เพลงหน้าภาคต่อค่ะ
จบ
spoil นะคะ
จบค่ะ
ท่ามกลางแดด summer ในหน้าฝน
ไม่มีแดดเลย
ไม่มีแดด
เอาอะไรมาแดดก่อน แต่จังหวะเนี้ยยอมนะ แดดก็ได้ แต่ไม่เอาฝน
จริง
กลัว
กว่าจะได้ถ่ายนะคะ จากซีน 8 โมงเช้า
สงสัยเราต้องไปไหว้พระกันก่อนปกติไหว้พระแม้ก่อนปล่อยเพลงอะไรเงี้ยมีไหม
ส่วนใหญ่จะเป็นทีมงานไปบนไปไหว้แล้วค่อยมาบอกเราทีหลังว่าเนี่ยไปบนไว้ว่าวิ่งรอบ
แล้วได้โอ้โหเลยเหรอ
ใช่ก็เพลงแรกมีทีมงานคนเดียวไปบนว่าถ้าได้1 ล้านภายใน1 เดือน พนักงานและ4EVE จะต้องวิ่งรอบเวิร์กพอยต์10 รอบ
ซึ่งทำไปแล้ว
บนไปแล้วแล้วพอครบ1 ล้านปุ๊บค่อยแชทมาบอกว่าทุกคน
เราต้อง
ฉันไปบนไว้ก็นั่นแหละค่ะ ไปวิ่งรอบเวิร์กพอยต์10 รอบ
ได้
เนี่ยไม่มีใครบนไว้ไงเนี่ยฝนตกเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราบนในเพลงดังแล้วกันเนาะ
ใช่ ถ้าถึง10 ล้านทำอะไรดีคะ
อยากทำอะไร
ว่ายน้ำรอบมหาสมุทรแปซิฟิก
เดี๋ยว
คุณเล่นนะคะ
ความรักเก็บไว้คนเดียวไม่เรียกความรัก เพราะแบบนั้นเขาเรียกว่าความลับ ความลับ yeah ความลับ ความลับ
ตอนนี้เราอยู่ซีนไหนฮะ
เราอยู่ซีนเมามอย
ใช่
ซีนกระซิบกระซาบ
เมามอยกับสาว
ใช่
ว่าเรื่องของน้องมาคนแรกว่า
ฮาร์ดเพื่อนจินวุกชอบส้มฮาร์ดเพื่อนจินวุกชอบส้มอันนี้อยู่ดีชื่อฮาร์ดหายไปเพื่อนจินวุกชอบส้มเพื่อนจินวุกชอบส้มอีนี่อันนี้เพื่อนจินวุกอีนี่บอกจินวุกเฉยๆอีนี่เลยเข้าใจผิดคิดว่าโอ๊ยจินวุกชอบฉันหรออย่างเงี้ย
จริงคือฮาร์ด
จริงคือฮาร์ดขามันตกไประหว่างทางประมาณนั้นถ้าเผื่อใครดู MV แล้วงงว่าเกิดอะไรขึ้นวะ มันเรื่องราวมันเกิดขึ้นจากการบอกต่อกันไปเรื่อยๆแล้วสารมันเปลี่ยน
Action มากระซิบไปเลย ไป มา ไป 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 ไป
เพื่อนฉันเราว่าเธอบอกว่าฉันน่ะน่ารักและจะไม่ปนียังไม่มาจากมาจากฮูมาจากมาจากกัน
เบื่อจะฟังจากปากคนอื่นละไม่อยากได้ยินจากใครคนอื่นละมาช่วยพูด
bye bye
วันนี้พวกเรา จบแล้วจริงอยากอยู่ต่อนะฮะแต่ว่าคือฉากมันหมดแล้วครับ ก็ทำไงไม่ได้ครับ
บ๊ายบายนะครับทุกคนบ๊ายบายนะครับก็ไปติดตาม MV ได้นะครับทุกช่องทางเลยไม่เจอเลยนะครับผมฝากเพลงแค่ไหนแค่นั้นครับ No Matter What
และก็
BUS 5นะครับฝากเพลง BUS 7 ด้วยนะครับผมชื่อเพลงว่าตืดกดเข้าไปนะฮะเพราะและเจเลน
ก็ฝากเอ็นดูพวกเราBUS 12คนนะ
ใช่ครับแล้วก็ฝากเพลงพี่ส้มนะครับชื่อเพลงว่าเก่งแต่ลับหลังนะครับก็ฝากติดตามฝากฟังเพลงแล้วก็ดูมิวสิกวิดีโอกันเยอะๆนะครับ
ใช่ครับงั้นก็ขอบคุณที่ชวนพวกเรา
ใช่
พี่ฮาร์ดกับน้องจินนะครับ
ยินดีมากๆครับ
ฝากเอ็นดูนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกัน เย้
ได้เลยแกล้งไม่รู้ก็ได้อยู่แต่ช่วยพูดให้ฟังหน่อย
เบื่อจะฟังจากปากคนอื่นละไม่อยากได้ยินจากใครคนอื่นละมาช่วยพูดตรงนี้ได้ไหม
ใกล้แล้ว
เหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยอยู่แม่ ไม่แต่ว่าเราจะสู้ไปด้วยกันใกล้แล้วนะคะใกล้
เราจะไม่ทิ้งกันนะครับ
ให้ฉันหน่อยเก่งตรงนี้ ให้ดูหน่อย
เธอ
Action คิว ไปทีนะคะไปทีนะ
ช่วยพูดออกมาให้หมดช่วยพูดให้เคลียร์ให้หมดพูดให้เรื่องมันจบลงไป พูดออกมาก่อนช่วยพูดกับฉันก่อนไม่ใช่มาพิมพ์มาซ่อนเอาไว้
ค่ะ MV เสร็จแล้วเหลือแค่วีค่ะ
ไปกันครับไปกันต่อ
ไปกันต่อ ลืมเล่าให้ฟังว่าแบบกิมมิกกระซิบกระซิบใน MV อ่ะเรามีคนนอก production ช่วยคิดนะตอนนั้นคือไคโอเลตบอเทียค่ะ วีบอกว่าช่วยคิดแบบตอนนั้นไปถามวีว่าแบบคอนเซปต์ยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยแล้ววีมันก็แบบให้มันฟังเพลงแล้ววีก็บอกว่านี่ไง แบบกระซิบกระซิบอะไรเงี้ยเหมือนส่งต่อกันไปเรื่อยๆ ก็เลยเป็นที่มาของฉากที่แบบเพื่อนกระซิบกันไปส่งต่อกันไปเรื่อยๆก็ต้อง special thanks คุณวิวเลตบอเทียด้วยนะคะ
ก็คือคนแรกที่กระซิบก็คือพี่วี
ใช่คนแรกคืออีวี
แล้วก็กระซิบต่อหา
แล้วก็คนที่ผิดเพี้ยนไปอีวีเหมือนกันเราเล่นไม่ใช่
ตั้งได้ให้ชัดหน่อยเก่งตรงนี้ให้ดูหน่อยอยากจะรู้จากเธอจริงๆว่าจะพูดออกมายังไงมองตาของฉัน
สวยมาก
เลิศนี่แหละโคตรเวอร์โคตรเวอร์โคตรเวอร์โคตร
เออพี่ส้มอย่างนี้ดีกว่า ใช่ใช่ใช่
เออนี่แหละพี่ส้มสวยมาก
ตรงแม่ตรงมัม
ดีหนึ่งสองสาม
เย้เลิกกองแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเห็นแล้วว่าพวกเราทำงานกันหนักขนาดไหน จะต้องยังไงไปดูค่ะ ชื่อเพลงอะไรคะน้องพัน
เก่งแต่ลับหลังค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อย่าลืมไปดูนะคะที่ช่อง ZOMMARIE MUSIC นะจ๊ะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะคะทุกคน
ใช่และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ๊กกิ๊งค่ะ
เจอกันค่ะ
บ๊ายบาย
พูดกันได้ให้ชัดหน่อยเก่งตรงนี้ให้ดูหน่อยอยาก